รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ละครธรรมนำชีวิต สนับสนุนโดยรสดี พัด ภูและเดย์ร่วมวงดนตรีกันมาตั้งแต่สมัยเรียน ฝีมือของพวกเขาเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป
เฮ้ยภูเราว่าไอ้ตองท่อนสุดท้ายมันแปลกๆว่ะ เอาเป็น F minor ดีกว่าว่ะ
เออ น่าจะเพราะกว่า ลองดู
เฮ้ยพัดภูทุกคนสวัสดี
เอาสวัสดีซัน
จะมาขอแจมวงนายได้ป่าวะ
เอาเลยมาร้องเพลงกัน
จริงไหมเนี่ย เรื่องร้องนี่ถนัดเลยนะเนี่ย
ซันเข้ามาร่วมวงในตำแหน่งร้องนำ หลายอย่างลงตัว ผลงานของพวกเขาจึงเข้าตาค่ายเพลงดัง
ให้ค่ายเพลงเขาฟังหน่อยวันเนี้ยพี่เขาโทรมา พอดีพวกเราไม่ว่าง นายอ่ะเป็นตัวแทนวงอ่ะ ไปเสนอให้เขาฟังหน่อยแล้วกัน
มันเป็นเพลงที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะคุณซัน
ผมครับ
อืม ใช้ได้ ผมว่าพวกคุณอะมาเป็นศิลปินค่ายผม
คงเป็นวงไม่ได้หรอกครับ เพราะเพื่อนๆผมเขาไม่ชอบค่ายเนี้ยครับ
อืม
ซัน
ไม่มากันเอง
อยากดังเป็นศิลปินเดี่ยวแต่เพียงผู้เดียว
พวกเพื่อนๆคุณไม่ชอบค่ายนี้
จึงโกหกว่าเพลงที่นำมานั้นเป็น
อ้าวแล้วมาทำไมเนี่ยเสียเวลา
แต่แต่แต่ผมชอบค่ายนี้นะครับ
ฝีมือของตนเอง
เพลงทั้งหมดเนี่ยผมแต่งเองร้องเองเลยนะครับ ปั้นผมเป็นศิลปินเดี่ยวก็ได้นะครับ
อืม ได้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 
ฮัลโหลเฮ้ยพัด เขาไม่เอาเราเป็นวงว่ะ เออ เขาไม่เอาพวกแกอ่ะ เขาอยากให้ฉันออกเป็นศิลปินเดี่ยวคนเดียวอ่ะ เออแค่นี้ยุ่งๆอยู่ เดี๋ยวเซ็นสัญญานะ
ทราบมาว่าเพลงพร้อมเนี่ยคุณซันเป็นคนแต่งเองเลยใช่ไหมคะ
ซัน ดังในชั่วพริบตาหลังจากออกซิงเกิลแรกเพียงหนึ่งสัปดาห์
ใช่ครับผมแต่งเองร้องเองเลยนะครับ
อ๋อได้ข่าวว่าเพื่อนๆของที่วงเดิมอ่ะเป็นคนสอนดนตรีคุณซันใช่ไหมครับ
ไม่จริงเลยครับ ผมเนี่ยนะครับเป็นคนสอนเพื่อนๆเขา ถ้าเขาเก่งจริงนะ ผมคงนำมาร่วมงานด้วยแหละครับ
โอ้ยซัน ไอ้งูเห่าพูดอย่างนี้ได้ไงวะ เฮ้ย นี่มันโกงเพลงเราไปช้าเลยนี่หว่า
เฮ้ยอย่างนี้ไม่ยอมนะเว้ย
เฮ้ยนี่เราฟ้องเลย ไม่ยอม
คุณแหกตาดูสิ สื่อทุกสื่อพาดหัวข่าว ว่าค่ายผมอะละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่น ตาย ไหนคุณบอกคุณแต่งเองร้องเองไงเพลงอะ
เออคือคือผม
คืออะไร เสียหายไหมไอศิลปินจอมปลอม เสียหายหมด เสียชื่อเสียง
ความจริงคำว่าศิลปินเดี่ยว หรือว่าเป็นกีฬาหรือเป็นอะไรก็ตามคำว่าเดี่ยวนั้นที่แท้แล้วไม่มีเป็นนักร้องอยู่คนเดียวนั้นไม่ใช่แล้วเพราะว่ามีผู้แต่งเพลงให้มีผู้สนับสนุนจึงสามารถลืมตาอ้าปากจึงมีชื่อเสียงกึกก้องโด่งดังได้ นั้นใครที่บอกว่าตัวคนเดียว ไม่เกี่ยวกับใครเลยมันเป็นไปไม่ได้ก็เห็นคนหลายคนเวลาเขาประสบความสำเร็จเขาไม่พูดถึงตัวเองเลยเรียกว่าปฏิทานามัยแปลว่าให้ความดีคนอื่นด้วยบอกว่าถ้าผมไม่มีพ่อไม่มีแม่ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์ไม่มีผู้สร้างผมคนนั้นชื่อนั้นชื่อนั้นผมจะไม่มีวันนี้เป็นอันขาดแต่ซันนั้นไม่ใช่เป็นแบบนั้นจุดจบจึงสูญสลายไปเรียกว่าสูงสุดสู่สามัญอย่างรวดเร็วเราจะเห็นว่ามีดาราคนหนึ่งแสดงหนังมาจนทุกวันนี้เวลาเขาได้รับตุ๊กตาทองปั๊บเขาจะกราบเท้าผู้สร้างเขาทันทีถ้าผู้สร้างเขาไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้นเขาจะไปกราบที่บ้าน นี่คือความกตัญญูกตเวทีถ้าเราไปขโมยลิขสิทธิ์ของใครปัญญาของใครภูมิปัญญาของใครเรียกว่าขโมยหรือว่าโจรวรรณกรรมและคนที่เป็นโจรวรรณกรรมก็แปลว่าผิดศีลผิดศีลก็คือกลายเป็นบาปเมื่อเขาไม่ใช่ของจริงคนก็ต้องรู้